ไทยทำถึงโปรโมทโกโกวายักษ์กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ฝรั่งบางคนสงสัย ซีรีส์ของเกาหลีทำไมโปรโมทที่ไทยดูใหญ่กว่า ร่วมไขคำตอบของชาวต่างชาติคนนี้ไปด้วยกันจนจบคลิปนะครับ กลายเป็นกระแสที่พูดถึงในหมู่ชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากนะครับสำหรับการโปรโมทซีรีส์ Squid Game ซีซั่นที่สอง หรือในชื่อภาษาไทยว่า Squid Game เล่นลุ้นตาย ที่จะเข้าฉายพร้อมกันทั่วโลกในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้นะครับ โดยซีรีส์ Squid Game นี้เอง ถ้าใครยังจำซีซั่นหนึ่งได้ ที่เข้าฉายใน Netflix เมื่อประมาณ สอง ปีก่อน ได้สร้างกระแสโด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งเรื่องแบบนี้เอง คนไทยจะตกกระแสไปได้อย่างไรล่ะครับ ก็ได้เข้าร่วมปั่นกระแสของซีรีส์เรื่องนี้ด้วย จนมียูทูบเบอร์ชื่อดังของไทย ได้แต่งเพลงที่มีชื่อว่าชุดโกโกวา ขึ้นมาจนกลายเป็นท่อนเพลงสุดฮิตของปีนั้นมาแล้ว อย่างมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ทำเอาเด็กทั่วประเทศร้องหาชุดโกโกวากันเป็นแถว ซึ่งจากกระแสซีรีส์ Squid Game ที่โด่งดังในประเทศไทยนี่เอง เมื่อซีรีส์จะมีภาคที่สอง Netflix เองก็ต้องตอบรับกระแสคนไทยอย่างสาสม โดยการจัดหนักจัดเต็มลงเงินโปรโมทด้วยทุนมหาศาล เนรมิตตุ๊กตายักษ์ยองฮี หรือที่คนไทยรู้จักในชื่อตุ๊กตาโกโกวายักษ์ที่มีความใหญ่ที่สุดในโลก ลงเรือแห่ไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา แล่นผ่านแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองไทย เช่น วัดอรุณราชวราราม ไอคอนสยาม สะพานพระรามแปด สะพานปิ่นเกล้า และที่อื่นๆอีก ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งหลังจากการแห่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเสร็จสิ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาหรือวันนี้นะครับ เรือแห่น้องโกโกวายักษ์จะมาจอดเทียบท่าให้หนูๆได้ไปถ่ายรูปกันที่ท่าเรือไอคอนสยาม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเป็นต้นไป ถึงวันที่ สอง มกราคม ยกเว้นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเรื่องราวที่กล่าวไปทั้งหมดนี้เอง หลังจากชาวต่างชาติเขาได้เห็นความยิ่งใหญ่ของการโปรโมทซีรีส์ Squid Game สอง ในประเทศไทย ก็ทำให้มีฝรั่งบางคนมาตั้งคำถามนะครับ ว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ของเกาหลีแท้ๆ ทำไมกลับมาโปรโมทที่ประเทศไทย ทำให้ดูยิ่งใหญ่กว่าต้นฉบับซะอีก ซึ่งในคลิปนี้เองเราจะพาไปไขคำตอบในท้ายคลิป และพาไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนอื่นๆได้เลยครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ ล่องเรือไปดูหนังกันเถอะ ความคิดเห็นต่อมาครับ ถึงเวลาไปประเทศไทยแล้ว ความคิดเห็นต่อไปนะครับ มีโปรโมทแบบนี้ในเวียดนามไหม ความคิดเห็นถัดไปครับ อยากถ่ายรูปกับตุ๊กตาโกโกวา ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ไปซื้อชุดโกโกวากัน ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเวลาไปซื้อของที่เซเว่นอีเลฟเว่นมีการเปิดเพลงโกโกวาโกชีพิซามิดาอยู่เรื่อยๆ ฟังดูแล้วน่าขนลุก แอดตั้งใจร้องให้เพี้ยนนะครับ เพราะเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ครับ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เห็นจากคลิปนี้แล้วเจ๋งมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ เกาหลีรู้วิธีโปรโมทอย่างถูกวิธี และคุ้มค่าเงิน ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ตุ๊กตาโกโกวาที่จับคู่กับพื้นหลังอันเป็นเอกลักษณ์ของไทย ช่างเป็นการผสมผสานที่ลงตัว ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ฉันกำลังรอคอยซีซั่นสอง เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปนะครับ คนนี้ก็ได้มาตั้งคำถามอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ โดยบอกว่า ทำไม Netflix ถึงทำการโปรโมทที่ประเทศไทยซะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ นี่มันบ่งบอกให้รู้ว่าตลาดในประเทศไทยสำคัญแค่ไหนใช่หรือไม่ หลังจากนั้นก็มีคนมาตอบนะครับว่ามีนักท่องเที่ยวมาไทยเป็นอันดับต้นๆของเอเชียไงล่ะพี่ชาย ความคิดเห็นต่อไปครับ คนนี้ก็ได้มาพูดถึงการโปรโมทเรื่องนี้กับประเทศเพื่อนบ้านนิดนึงนะครับ โดยบอกว่า พวกเขาเลือกจะมาโปรโมทในประเทศไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก และสร้างรายได้มหาศาลให้กับ Netflix ประเทศที่ทำการโปรโมทได้แก่ไทย ออสเตรเลีย เป็นต้น ทำไมพวกเขาไม่เลือกโปรโมทในเขมร ซึ่งเป็นศูนย์กลางของกาแล็กซี่ล่ะ อ๋อ รู้แล้ว เพราะในบางพื้นที่ของเขมรไม่มีอินเทอร์เน็ตดู Netflix ไงเล่า ก็ตามนั้นนะครับ ครับ มาถึงช่วงที่จะหาคำตอบนะครับว่าทำไม Netflix ถึงทำการโปรโมทซีรีส์เรื่องนี้ในประเทศไทยให้มันดูยิ่งใหญ่มากนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาดูข้อมูลจากสองแห่งนี้ก่อนนะครับ โดยที่แรกนะครับ ข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจระบุว่าปัจจุบันมีผู้ใช้ Netflix ในประเทศไทยที่จ่ายเงินถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะครับ ซึ่งมีแนวโน้มจะเติบโตไปอีกในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ ประกอบกับข้อมูลที่สองนะครับ จากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่ระบุว่าตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยแล้วถึง สามสิบสาม ล้านคนนะครับ และคาดว่าในช่วงปลายปีนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาทะลุถึง สามสิบห้า ล้านคนเลยทีเดียวนะครับ สรุปคำตอบของเรื่องนี้ก็คือ Netflix คิดว่าการโปรโมทใหญ่ที่ประเทศไทยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในตลาดฐานผู้ชม ผู้ชมชาวไทยกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่มาไทยจะช่วยเพิ่มโอกาสให้ Netflix โปรโมทซีรีส์สู่สายตาผู้ชมหลากหลายเชื้อชาติในพื้นที่เดียว การสร้างกระแสในประเทศไทยจึงอาจกระจายไปยังผู้ชมในประเทศอื่นๆ ผ่านนักท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับ แล้วทุกคนล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง เอส เอฟ News ของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ